เฮ้ย What ใครกำลังมองผ่านประตู เฮ้ย เดี๋ยว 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 นั่นมิสเตอร์บีทเปล่า <laughs> ใช่เหรอวะ ทำไมดูหน้าอย่างนั้นอ่ะ อุ้ย โอ้โห ทุกคนหลอน ผมนอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้อะ โอ้ ทุกคน จำภาพนี้ไว้ครับทุกคน ดูดิ โอ้ <laughs> หลอนว่ะทุกคนดูดิ ฉันควรตรวจสอบห้องตู้แช่แข็งเพื่อดูข้อมูล เพื่อดูสต็อก โอเคครับผม เฮ้ย ทุกคน <laughs> อะไรเนี่ย มันทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย รู้สึกไม่ดีเลยว่ะ รู้สึกเหมือนมีไอ้ฆาตกรอ่ะ มันอยู่ป้วนเปี้ยนแถวๆร้านสะดวกซื้อผมอ่ะ ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำหรือร้านพิซซ่า ผมก็ต้องซ่อนตัวอยู่ในร้าน ในห้องน้ำดีกว่าครับผม โอเค จะมาแล้วตอนนี้ผมขอซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำก่อนนะครับผม ดูซิว่าผมจะได้ฉากจบ bad ending หรือว่า good ending นะครับผม ดูกันครับผม ลุ้นกัน อ้าว คลิปพบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงสถานที่ไม่นาน แต่ไม่มีร่องรอยใดๆของคุณ การค้นหาดำเนินการ แต่ไม่พบหลักฐานทำให้ผิดกฎหมายและคดีของคุณล้มเหลว จนกระทั่งอะไรวะ ถูกลักพาตัว จุดสิ้นสุดไม่ดี อ๋อ